สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูสินเชื่อรูปแบบใหม่ ออกแบบได้ตามใจคุณ จะผ่อนเท่าไหร่ จะจ่ายวันไหน สามารถเลือกได้เองเลย แล้วก็อนุมัติไวที่สุด ภายใน ห้า นาทีเท่านั้น ตรงนี้สมัครง่ายผ่านแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นค่ะ ตัวนี้ก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan เป็นสินเชื่อปรับได้ตามใจคุณ โดยรายละเอียดของสินเชื่อเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันเลย สินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan ตรงนี้สมัครง่ายไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลค้ำประกัน บอกความต้องการของคุณ อยากผ่อนเท่าไหร่ อยากชำระรายเดือนวันไหน รู้ผลอนุมัติเร็ว ไม่ต้องรอนาน โดยการขอสินเชื่อ Your Loan นี้จะมีวงเงินอนุมัติให้ตั้งแต่ ห้าพัน บาท จนถึงสูงสุดอยู่ที่ สอง ล้านบาท และสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดไม่เกิน หกสิบ งวด หรือว่า ห้า ปีสำหรับรายเดือน หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ งวดสำหรับราย สอง สัปดาห์ นอกจากนี้ยังสามารถชำระคืนให้ธนาคารเป็นงวดรายเดือน หรือว่าราย สอง สัปดาห์ก็ได้ พร้อมกับคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกด้วยค่ะสำหรับเอกสารประกอบการสมัคร เอกสารในการยืนยันตัวตนก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนเอกสารประกอบการสมัครสำหรับพนักงานประจำก็คือสลิปเงินเดือนในปัจจุบันสำหรับพนักงานประจำ ส่วนเอกสารประกอบการสมัครสำหรับเจ้าของกิจการและผู้ประกอบอาชีพอิสระ ก็คือเอกสารยืนยันรายได้ ตรงนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ จะเป็นใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง หก เดือน แต่ว่าตรงนี้ต้องแนบมาเต็มเดือน หรือว่าจะเป็นหนังสือรับรองการเสียภาษีเงินได้ก็ได้ โดยเอกสารยืนยันการประกอบธุรกิจให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นสำเนาหนังสือจดทะเบียน หรือว่าห้างหุ้นส่วนจากกระทรวงพาณิชย์ กรณีที่จดทะเบียน หรือเอกสารที่ออกจากทางราชการ เพื่อยืนยันการทำธุรกิจกรณีไม่ได้จดทะเบียนนะคะ เช่นสัญญาเช่า หรือสัญญาจ้าง หรือเอกสารการเสียภาษีป้าย หรือใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน หรือรองอสี่เป็นต้น ซึ่งตรงนี้หากท่านไหนสนใจสามารถโทรหา เอส ซี บี Call Center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หรือสามารถสอบถามได้ที่ เอส ซี บี ทุกสาขา สาขาไหนใกล้บ้านท่านก็สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถส่งข้อความสอบถามธนาคารไทยพาณิชย์ได้โดยตรงที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อยากผ่อนเท่าไหร่อยากจ่ายวันไหน สามารถเลือกได้เองเลย โดยที่อนุมัติไวสุดใน ห้า นาที ที่แอป เอส ซี บี Easy ท่านไหนสนใจสามารถสมัครผ่านแอป เอส ซี บี Easy ได้เลยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามสินเชื่อดีๆ รวมถึงข่าวสารทางการเงินได้ที่ช่องของเราค่ะ หากท่านมีคำถามสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ จะพยายามตอบคำถามให้ท่านเร็วที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ